Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมคะโรคผื่นแพ้เราจะเห็นว่ามักจะเกิดได้บ่อยๆนะคะบางคนเนี่ยเกิดจากปัจจัยภายในแต่ไม่แน่เกิดจากปัจจัยภายนอกก็มีเหมือนกันวันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องนี้ค่ะเรื่องของการตรวจยีนเพื่อป้องกันผื่นแพ้และเพื่อลดโอกาสการเกิดโรคนี้กันไปฟังเลยค่ะ
ลักษณะของการเกิดผื่นแพ้รุนแรงทางผิวหนังเนี่ยครับก็ถ้านึกถึงลักษณะของคนไข้ก็จะเหมือนคนไข้ที่เกิดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแบบนี้เลยครับก็จะมีอาการพุพองนะครับมีการหลุดลอกของชั้นผิวหนังนะครับบางรายก็จะมีการหลุดลอกของอวัยวะภายในด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ง่ายนะครับทำให้เกิดโอกาสที่จะพิการได้ด้วยเช่นมีโอกาสตาบอดแบบนี้ครับผมเภสัชพันธุศาสตร์ก็คือการตรวจ ลักษณะพันธุกรรมเฉพาะบุคคลนะครับของผู้ป่วยนะครับโดยเน้นเรื่องการตรวจในตำแหน่งพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อยานะครับเพราะฉะนั้นการตรวจลักษณะพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อยาเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปใช้เพื่อที่จะทำนายโอกาสการเกิดอาการไม่พึงประสงค์หรือพิษจากการใช้ยานะครับตลอดจนสามารถใช้ในการทำนายประสิทธิภาพของการใช้ยาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจทางเภสัชพันธุศาสตร์เนี่ยครับก็จะช่วยทำให้สามารถวางแผนการรักษาได้อย่างแม่นยำมากขึ้นในแต่ละบุคคลนะครับด้วยองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยครับเราจึงสามารถที่จะใช้ลักษณะพันธุกรรมเฉพาะของผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยครับเอามาทำนายโอกาสของการเกิดผื่นแพ้รุนแรงได้ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยครับมีการบรรจุอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์ของสปสช.นะครับผู้ป่วยทุกรายที่จะเริ่มใช้ยาที่มีโอกาสแพ้เนี่ยครับจะได้รับการตรวจคัดกรองก่อนเริ่มใช้ยาสำหรับวิธีการตรวจครับก็ง่ายมากเลยครับเราสามารถตรวจได้จากการเก็บเลือดของผู้ป่วยนะครับหรือบางครั้งถ้าผู้ป่วยไม่อยากโดนเจาะเลือดเนี่ยครับเพราะว่ากลัวเจ็บเราก็สามารถที่จะใช้กระพุ้งแก้มนะครับโดยการใช้คอตตอนบัดที่เป็นชุดเก็บลักษณะพันธุกรรมเนี่ยครับไปปั่นที่กระพุ้งแก้มแล้วก็เอาตรงส่วนนั้นเนี่ยครับเอามาสกัด DNA นะครับในห้องปฏิบัติการนะครับหลังจากที่เราสกัด DNA หรือตัวลักษณะพันธุกรรมของผู้ป่วยแต่ละรายออกมาแล้วเนี่ยครับเราก็ไปเข้าเครื่องมือที่มีความทันสมัยนะครับก็จะทำให้ได้ลักษณะพันธุกรรมของผู้ป่วยแต่ละรายออกมาแล้วก็เราก็จะเอาลักษณะพันธุกรรมของผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยครับนำไปวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเทียบเคียงกับฐานข้อมูลที่เรามีเพื่อจะบอกได้ว่ารายไหนจะมีโอกาสแพ้หรือรายไหนที่จะไม่แพ้ยาครับผมลักษณะของการเกิดผื่นแพ้ทางพันธุกรรมเนี่ยครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะที่มันสามารถถ่ายทอดในพันธุกรรมได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยลักษณะแบบนี้ครับก็แปลว่าถ้าในครอบครัวมีบุคคลหนึ่งที่มีโอกาสแพ้ยาบุคคลที่มีลักษณะพันธุกรรมใกล้เคียงกันนะครับเช่นพ่อแม่ลูกก็จะมีโอกาสได้รับลักษณะพันธุกรรมที่ส่งผลต่อการแพ้ยาได้ครับอย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้รับ ลักษณะของพันธุกรรมที่จะเกิดผื่นแพ้ได้ในทุกรายนะครับบางครั้งเราอาจจะได้ข้างของพันธุกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแพ้ยามาด้วยเพราะฉะนั้นก็ โดยหลักการเราก็แนะนำให้ตรวจในทุกรายครับเนื่องจากว่าการตรวจลักษณะพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกิดผื่นแพ้รุนแรงทางผิวหนังเนี่ยครับเป็นการตรวจตำแหน่งพันธุกรรมที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในผู้ป่วยแต่ละรายนะครับดังนั้นการตรวจเพียงครั้งเดียวแล้วใช้ในการทำนายโอกาสการใช้ยาได้ตลอดชีวิตเนี่ยครับราคาในระดับ1,000 บาทนี้ก็ถือว่ามีความคุ้มค่ามากครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์